ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างนิกงานไม้เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ก็มาทำประตูเล็กนะครับ ครับ เป็นประตูเลื่อนนะครับ อันนี้ครับ อ่า ความสูงของประตูอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนครับ ความยาวอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเซนครับ อ่า นี่เป็น ประตูเลื่อนเชื่อม โครงสร้างเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ครับ อ่า มันจะมีตัวล็อกนะครับ ตัวนี้ ก็เลื่อนชนตึงมันก็ล็อกเลยนะครับ มันเป็นตะขอครับ อ่า ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ติดเพนนะครับ ติดเพน เพนเป็นเพนสีแดงนะครับ มัน ตัวนี้ก็ เจ้าของก็ออกแบบเองนะครับ ก็ สวยดีครับ อยู่ที่ร้านภาษาอมครับ อยู่ที่อำเภอนาทวีสามแยกวังโตครับ ตัวนี้ก็ ใกล้ของ ครบทุกอย่างครับ อ่า ตอนนี้ก็ติดเพนเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ช่างโอ๊ตกำลังเปิดอยู่ครับ ดูเป็นไอเดียได้ครับ เพื่อว่าไปทำบ้านเองนะครับ อ่า มันจะมีตัวล็อกอยู่ครับ ครับ มันมีตัวสลิงดึงนะครับ ตรงนั้นนะครับ ที่ว่าตัวที่ล็อกนะครับ อยากเปิดก็ดึงสลิงนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ